ทางกระทรวงวัฒนธรรมถือเป็นอีกหนึ่งหน่วยราชการนะครับที่เราได้มีแนวทั้งนโยบายรวมถึงแผนงานโครงการที่จะสนับสนุนร่วมกันไปกับส่วนราชการภูมิภาคและในส่วนของภาคเอกชนในการขับเคลื่อนในการดูแลและก็ในเรื่องของการสร้างสรรค์งานทางวัฒนธรรมให้มีส่วนสำคัญทางด้านเศรษฐกิจให้มากขึ้นนะครับ ด้วยสถานการณ์ที่ดีขึ้นตามลำดับนั้นนะครับเราจึงได้มีโครงการที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับก็คือโครงการวัฒนธรรมแห่งชาติ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ ทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะยิ่งในส่วนภาครัฐเองก็อยากจะได้จัดกิจกรรมเพื่อที่จะเป็นการผ่อนคลายรวมถึงในเรื่องของการทำให้เกิดเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับอีกทั้งในมิติของวัฒนธรรมถือได้ว่าประเทศไทยของเราทั้ง4ภาคนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยวัฒนธรรมนะครับ ในมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยนี้นะครับได้จัดขึ้นทั้ง4ภูมิภาคนะครับได้จัดขึ้นมาแล้วที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่นครราชสีมาในครั้งนี้เป็นในส่วนของภาคกลางและภาคตะวันออก 25 จังหวัดนะครับจัดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับ